ต่อเขามีครบนะระวังนะ แล้วเตะอยู่กับที่นะ ไปก่อนบินไปก่อน ไปก่อน เตะไปก่อน ขึ้น แล้วนี่หนูใช้ขาหลังเลยเหรอหนูเตะไปก่อน กินทำไม มันไม่จะยืนยกอย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้หนูต้องเตะด้วยทำไม เริ่ม โอ้ไปก่อน ขึ้นแล้ว ต่อปึ๊บ ขึ้นแล้วขวาดีต่อ หายตัวหายต่อ หายตัวหน่อยหายตัวหน่อย ยกให้ตรงดิยกข้อให้ตรง ยกตรง ยกตรงถูกต้องทอยไปขึ้นแล้วอ่านไปช่วยเตะแล้วอย่าออกนอกสนามนะ ดีต่อครับ ดีไปต่อปิดอย่าเตะทีเดียว โดนแล้วเห็นไหมบอกว่าอย่าเตะทีเดียวต่อ ไล่อ่ะถูกต้องครับค่ะ ถูกถ้าไล่ตัวแล้วขึ้นหัวถูกไอ้ต่อเตะทีเดียว อย่าหมุนอย่างนั้น ต่อครับเล่นเตะต่อไป ปีศาจแล้วเตะต่อได้ เตะต่อขาซ้ายได้ ไปไป ขึ้นซ้ายอย่าหันหลังแบบนั้นสิเตะลูกหันหลังไม่ได้นะครับอย่าหันหลังอันตรายพร้อมเริ่มไป เร็วโอ้เริ่มเอ้ยฟังด้วย กรรมการสั่งโคเลี้ยวแล้วอย่าเอานอกสนามพร้อม เขามีคอร์สดีแล้วเขาเตะไปข้างหน้าเห็นไหมหนูจะรออย่างเดียวไม่ได้นะหนูต้องไปก่อนนะต้องไปข้างหน้าแล้วนะเริ่มครับไง เลี้ยวหยุด รออีกแล้ว ทำไม พร้อมเริ่ม ไปก่อนนั่นแหละไปต่อ ถูก แล้วเมื่อกี้ลงตัวแล้วเขามือกันตัวแล้วมันไม่ขึ้นหัว ทำไม ขึ้นหัวเลย อยากให้ขึ้นหัวไซส์มากกว่าเพราะหนูชอบขึ้นหัวเนี่ยชอบขึ้นหัวหน้าเนี่ยราวคิ้วเนี่ยมันติดหลังแขนหมดเลยเนี่ย พยายามขึ้น inside มือแตะขึ้น inside อย่าไปเตะแบบนี้ทำไมนะครับเตะ inside ดิ เริ่ม อ๋อ ที่เหลือถอดกรอบถอดสนับเลยครับ ที่เหลือถอดกรอบถอดสนับเลย ดีต่อ ดี1 2 1 2 4เข้าหัวเข้ามาหน้าหนึ่ง ต่อ ยกดีทำไมไม่ยกขึ้นหัว เอาใหม่ดิเตะเข้ามาอย่างเงี้ยยกขึ้นหัวเลย ที่ขาเร็วอีก หนูมีจังหวะให้หลายรอบแล้วหนูถีบลงตัวเขาหลายรอบถีบหัวไปดิเริ่มมาเริ่ม ไกลไกลไป วิ่งขึ้นนั่นแหละสูงไปไหมหนูถีบได้แล้วหนูต้องสูงกว่านี้อีกเอาไหมพร้อม10 วิ10 9 8ไกลๆไม่ต้องไปเตะช็อป7แล้วขึ้นหัวนั่นแหละถูกต้อง6ลงตัวขึ้นหัวไปทำด้วยถูกต่อ5 4 3 2เตะต่อบินต่อ3ต่อ ทำไมรออย่างเดียวเลย ถอยต่อพร้อมบิน มานะครับ รอเยอะเกินไป หนูรอเยอะเกินไปหนูท่าเตะหนูสายท่าอะไรหนูไปรอช็อปอย่างเดียวไม่ได้รู้ว่าเตะช็อปได้เข้าไปเตะข้างในก็ได้ ถ้าอยู่อย่างเงี้ยไม่ต้องไปยกเตะ ยกก็ได้เห็นไหมครับมันยืนไกลมันเตะไม่ถึงหรอกเตะข้างในได้หนูยืนในจังหวะเขาเตะขาหลังมาเตะขาหลังมา หนูทิ่มหน้าได้เลยหนูโดนเนี่ยหนูโดนนี่หลายหลายครั้งมากเตะเขาเนี่ยแต่หนูไม่ถึงหน้าเลย หนูดึงเข่าช้าดึงเข่าไม่เร็วกว่าหนูใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยไปครับ